วัสดีจ้า มาจ้ะ กินข้าวกับป้าปูแล้วค่ะวันนี้ วันนี้ป้าปูมีเมนูผัดตับไก่ใบกะเพราค่ะ ป้าปูอยากกินมาหลายวันแล้ว คือนี่เมนูที่สอง รองมาจากแกงส้มค่ะ กะเนี่ยวันนี้ได้ทำกินแล้ว กะเพราหน้าบ้านค่ะ ป้าปูปลูกกะเพราไว้เยอะหน้าบ้าน <coughs> ก็เลยเก็บกะเพราแล้วกว่าป้าปูซื้อตับไก่มาใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้ก็เลยได้ทำกินง่ายๆ เลย ถึงกับไข่ดาวหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็พริกน้ำปลา ด้วยได้แรงออก เผ็ดๆ ร้อนๆ กันเลยค่ะ กะเพราตับไก่ไข่ดาว เมนูที่อยากกิน มาค่ะ กินกันลาว อร่อยค่ะ ตามด้วยลูกเนียงนก เป็นเมนูที่ป้าปูกินบ่อยมาก ถ้าป้าปูออกไปข้างนอกนะ ไปร้านอาหารตามสั่ง เมนูเดียวที่ป้าปูจะสั่งกินคือ กะเพราไก่ไข่ดาว เป็นเมนูที่ชอบกินค่ะ กินทุกที อร่อยทุกที ร้อนพี่น้องก็จัดวันนี้ ร้อนมาก วันนี้ 34 องศา ถ้าไม่เปิดแอร์นี่อยู่ไม่ได้เลย ร้อน เปลืองไฟกัน หน้าร้อนรออยู่ข้างหน้าค่ะ ของเมษารออยู่ข้างหน้า ร้อนก็เผื่อ 34 องศาวันนี้ แต่คืนทำท่านอนไม่หลับ ป้าปูงดข้าวมื้อเย็น <laughs> กินตามใจปากไม่ได้แล้วค่ะ น้ำหนักขึ้น ก่อนที่ป้าปูจะหลบมาเนี่ย มาบ้านเนี่ย ชั่งที่สวีเดนล่าสุดนั้น 67.4 กิโล ซึ่งน้ำหนักป้าปูอะ ไม่เคยขึ้นแบบนี้มานานมากๆ แล้ว เมื่อหลายปีที่แล้วเคยขึ้นมา 68 โล มันก็ลดลงมา ประมาณ 59 60 มันลบขึ้นมาแล้ว ว่ากินพักเดียว ทำไมแบตมันนี่หมดอันนี้ แล้วมันเตือนจัง จะแป๊บเดียวค่ะ น่าจะแบตไมโครโฟนมันเริ่มหมดแล้วค่ะ ถ่านมันเริ่มหมดแล้ว ไม่ได้ชาร์จ มันเตือนจัง เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องชาร์จแล้วเนี่ย